ยืนทำท่า
สอบไป
เข้ามานั่งค่อยๆแล้วก็ลงนั่งข้างๆห้ามเลยตัดกล้องเลย แล้วนั่งข้างๆอย่าเพิ่งให้ลงก่อนแล้วก็ค่อยยื่นให้อ่ะ
ควรจะเป็น
รับมือขวา
LED ตัวใหญ่ LED ใหญ่สุดที่มีคืออะไร
แล้วหนูก็จับ
จับไม่ใช่จับขาจับมือเขา อะไรเนี่ย
ไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ เรามีสามี
ซึ่งเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ได้ถอดออก
ใช่แป๊บนึงก็ถอดแล้ว
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
นี่นะคะ บีพีเราใส่ชุดนอนพร้อมนอนแล้ว
พร้อมนอนมากแต่หน้าไม่ได้นอน
เป็นไงคะ
ไม่ได้นอน
สบายมากคือสีสันน่ารักมาก ขายของสุด
ผ้าเย็นใส่สบาย แบบหลับได้เลย
ยืนอยู่ตรงไหนใครๆก็เห็นชุดนี้ได้
อยากเล่นด้วย จำมา ลองก้นน้องไว้ลองก้นน้องไว้ ปากว่า นั่นดีซูหรือเปล่า ดีซูเขาเลือกเรา
หาพี่แอร์ปะ
ดีซูเขาเลือกเรา มีแมวส้มหรือยัง พี่ว่ามีแมวส้ม
โอ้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 
ไม่ให้ไป แล้วต่อให้หนูเลือก
พี่ไม่สนใจหนู
ต่อให้หนูเลือกเขา พี่ก็คือ
ได้ค่ะ
ต่อให้หนูเลือกเขา
ปวด
พี่ก็
ชื่อหนมเหรอ ชื่อหนม
แอบถ่ายอยู่อย่าค่ะอย่าถ่ายค่ะอย่า หนูก็ปิดตรงนี้ไปเถอะ เป็นเด็กที่น่ารัก
อันนี้อินบทหรือนอกบท ไม่มีบทค่ะ
เขาเป็นน้องสาวหนูค่ะหนูต้องดูแลเขา แปลว่าอะไร แปลว่าพี่ยินดีจะดูแลน้องไปตลอดชีวิตเพราะว่าเป็นแฟนมันเลิกกันได้แต่เป็นพี่น้องมันเลิกกัน
ไม่ชอบคำว่าน้องไม่ชอบคำว่าน้อง
ชอบคำว่าอะไรคะ
อย่าเอาคำว่าน้อง ไปทิ้ง
ชอบอะไร ชอบอะไรชอบอะไรชอบอะไร
ชอบอะไร
วิดีโอนะพี่เมย์
มีปะนี่เจอ
โอ้น่ารักมาก น่ารักอ่ะ
น้องทำหน้าเหมือนแบบเออ
จะปวด
นะสมมติกินนะ
ก็กินจริงนะสมมตินะ
เดี๋ยว นึกถึงเรื่องว่าคือแล้วก็
โชว์ด้านซ้ายได้ไหมจ๊ะ
ไม่มีก็ดีแล้วค่ะ แล้วไม่ทำงานเหรอคะวันนี้ สายมาโหมาทรงนี้ตลอดเลยนะคะเราสองข้างไม่เท่ากันด้วย
งั้นไว้ค่อยคุยกันนะ
ค่ะ บายค่ะ เที่ยวเหรอคะ ของว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ ผมได้
เดี๋ยววันเล่นตรงนี้ดีกว่า
อันนี้สองคนอีกรอบนึงนะ ใหญ่ก้อนหนึ่ง มีอะไรอ่ะ เหมือนเดิมใช่ปะ กับหน้าแอร์ด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจาก Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทางไหนคะ
ทางช่อง 3 ค่ะ เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ตั้งแต่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ หรือว่าเวอร์ชัน uncut ทาง YouTube ของ Motion Minds Entertainment ค่ะ
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อยากเป็นคนดีมากใช่ไหม คนดีแบบไหนอะถึงทำร้ายเพียวได้ขนาดเนี้ย เพียวผิดตรงไหนอะในเมื่อเพียวมาก่อนอะตอบมาดิ
เก่งครับทะเลครับ ขอบคุณมากที่ให้
อ๋อต้องเป็นตรงนี้ค่ะคุณพี่
ไม่รู้นะ
โอไม่รู้หรอก โอเค
ค่ะเดี๋ยวโมเมน ข้างนอกข้างนอกอยู่แล้วไปเล่นไปไม่เป็นไร
แม่หนูเอง พี่เพียวนะคะ เป็นแม่ของเพียว
ที่งงมากตอนเขาเรียกชื่อเพียว เอ๊ะเราหรือเปล่าเขาไม่ใช่
ไปเก็บของให้พี่ลูก
เอ้ามาไม่บอก
เจ้าของพูลวิลล่ามาต้อนรับพี่ชายวันนี้พี่ชายโดนเทมาค่ะ ต้องมาต้อนรับพี่ชาย
ใช่ก็มาแล้วก็ไม่บอกมาตอนฝนตก
ฝนตก
ผ่านครับ
ช่วยนะคะ ไม่ได้ให้มัน
ทำไมคะพี่เพียวเขินหรอ
เปล่าค่ะ ไม่ช่วยอ่ะ นั่งรอตรงนู้น
เขาทำสลัดแล้วก็ผลไม้ค่ะ ส่วนเราทำ Bubble Milk Tea Dreamy นะคะ ชงง่ายมากทุกคน มันจะมาแบบนี้ เป็นไข่มุก1ซอง แล้วก็เป็นตัว Milk Tea 1ซอง ฉีกเทใส่น้ำร้อน กินได้เลย เดี๋ยวในซีนจะชงให้ดูนะคะ แล้วก็สามารถไปชงตามแล้วก็ไปซื้อตามได้นะคะ
กำลังดี
อะค่ะกินไข่ เอ้า ทำอะไรคะ หน้าเขาตลกเหรอ ทำอะไรคะ เอ้า เปล่าค่ะ ไม่ใช่อ๋อ
อ่ะขันก่อนขันก่อนขันก่อน
ครับ
ครับ
พี่เดียวถ่ายรับเลย
น่ากินต่างหาก
จริงเหรอคะเนี่ย รับค่ะ คะ ทำอะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
หรอ
คืออะไรคะพี่เพียว หน้ารับตลกเหรอ
เปล่าค่ะ น่ากินต่างหาก
พี่เพียวอะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหวาน
เขากินใส่ให้เราด้วย เขินจังเลย นี่ของจริงนี่ค่ะ อูมามิ
เมื่อกี้อ่ะสองคนฟังนะเล่นเหมือนที่พี่เอกเมื่อกี้นะแต่คราวนี้พี่เก็บเสียงเผื่อไว้
เอาเหรอ
เราเป็นคนมา เราก็ต้องเล่นให้สมบทบาท
ไม่ต้องกินแล้วข้าวเย็นอิ่ม
อิ่มพี่เพียวควรมาสมัครมาสเตอร์เชฟนะคะ
พี่เพียวโดนควบคุมอาหารอยู่
ไปไปวงกลมวิ่งตามพี่วิ่งตามพี่
วิ่งตามพี่เข้าไปวิ่งตามพี่เข้าไป
เอาขี่กันละขี่
เรามาเลี้ยง เด็กกันนะคะ รอทุกคน ชื่ออะไรคะ ชื่อทำไมค่ะ แล้วก็น้องเกียวนะคะ ค่ะ
Action.
ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังรู้สึก
ค่ะค่ะเอ็นเซเลค่ะ
ไปที่อันนี้เลย อ่ะ setting
4/9 ค่ะ3 take 5 เอ็นเซเล AB ค่ะ take 5
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ ถ่ายกันเราอยู่ท่านี้เลย ปากซีดจัง
เราเพิ่ม energy ด้วยการกินโกโก้เย็นสนุก
แล้วกลิ่นปากเราทั้งคู่ก็เป็นกลิ่นโกโก้ ทั้งคู่เลย
ซีนนี้ให้กี่ดาว กี่ดาวดีแล้ว
เต็ม
เดี๋ยวพี่อาจจะขอให้เอาเสื้อมันถูกมันเสื้อมันหลุดหน่อย อ่ะคราวนี้เตรียมตัวทิ้งตัวนอน แล้วก็เตรียมตัวดึงขึ้น1 2 3ดึงขึ้นปั๊บอึ๊บดึงขึ้นเลยเฮ้ย
ใจของเธอแน่จะมีฉันข้างเธอเสมอ ต่อให้ฝนตกหรือพายุจะแรงแค่ไหนแต่ฉันจะดูแลเธออย่างดีเท่าที่หัวใจ ของฉันทำมันไว้ไม่ว่าเรื่องของเราจะจบลงแบบไหนขอแค่เธอยื่นมือให้ฉันกุมมันไว้วันนี้มีเธอฉันไม่กลัว จะรักเธอไปอย่างนี้ไม่ว่าเกิดอะไรฉันจะอยู่ตรงนี้และไม่เปลี่ยนแปลงไป ต่อให้วันหนึ่งต้องจากกันแสนไกล ก็ไม่เป็นไร ก็รักเธออยู่อย่างนี้จะให้ทำยังไง หมดใจให้แต่เธอคนนี้คนเดียว คงจะมีวันไหนเราได้พบกัน เพื่อที่ฉันจะมีเธอข้างกาย